สวัสดีครับ เคยได้ยินวลีนี้ไหมครับ ที่บอกว่า แต่งตัวนะครับใส่เสื้อหล่อแค่ไหนนะครับ แต่ติดกระดุมเม็ดแรกผิดเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับ แน่นอนครับเสื้อผมไม่ได้หล่อนะครับ แต่นี่ทำจำลองให้ดูว่าเนี่ยครับถ้าเราแต่งตัวเนี่ยผมกัดกระดุมผิดเนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ยครับหน้าตาดูแปลกๆนะครับ ในโลกของกีฬายิงปืนยาวหลายระยะ หรือยิงปืนระยะไกลก็เช่นกันครับ ความเร็วกระสุนปากลำกล้องเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญสุดเลยครับ ต่อให้ท่านมีปืนนะครับ เทพแค่ไหนนะครับ มีกระสุนดีแค่ไหนนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าความเร็วที่มันกระสุนเนี่ยออกจากปากลำกล้องเนี่ยนะครับ มันเร็วแค่ไหนแน่ๆนะครับ การคำนวณทั้งหลายแหล่จุดเริ่มต้นผิดนะครับ เราคำนวณอะไรก็จะผิดหมดเลยนะครับผม ครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกครับ เพราะว่า ลองนึกดูนะครับ ผู้ผลิตกระสุนเนี่ยครับ เขาก็จะทำการทดสอบความเร็วนะครับ กับปืนในโรงงานเขานะครับ ซึ่งจะอยู่ใน condition หนึ่ง ผมยกตัวอย่างสมมติอาจจะเป็นกระสุน สามศูนย์แปด ก็จะทดสอบกับ ปืนความยาวลำกล้อง ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ อุณหภูมิเพื่อทดสอบอาจจะประมาณ สิบห้า องศานะครับ ความชื้นสัมผัสต่ำนะครับ ความอาจจะอยู่ในประเทศซึ่งภูมิประเทศสูงนะครับ ก็แตกต่างเลยนะครับ ถ้าเราซื้อกระสุนมาเนี่ยนะครับ เขาระบุความเร็วนะครับ ว่าความเร็วปากลำกล้องเท่านี้ครับ เอามาใช้ผมมายิงกับปืน ลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วนะครับผมครับ ในภูมิประเทศอากาศชื้นอย่างอย่างที่สนามยิงปืนหนองกระจงเนี่ยนะครับ ก็วันนี้ฝนฝนเพิ่งตกมาอากาศชื้นร้อนนะครับ ปัจจัยต่างๆเนี่ยทำให้ความเร็วเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปครับ มันพอความเร็วเริ่มต้นผิดนะครับ ทุกอย่างที่เหลือมันก็ผิดหมดนะครับ เหมือนเราเริ่มต้นใส่อะไรใส่ค่าเริ่มต้นผิดนะครับ คำนวณยังไงต่อให้มีแอปเทพยังไงนะครับ ยังไงก็ผิดหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าสิ่งที่นักกีฬายิงปืนยาวระยะไกลหรือหลายระยะเนี่ยขาดไม่ได้ก็คือเจ้า เครื่องวัดความเร็วกระสุนครับ วันนี้ครับขออนุญาตมาเหลานะครับ เทคโนโลยีนะครับ เครื่องวัดความเร็วกระสุนนะครับ แล้วจะให้ดูว่าเราเดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปหนึ่งแยกนะครับ ก็คือจะลองเปรียบเทียบเครื่องวัดความเร็วกระสุนนะครับสองแบบนะครับ ผมไม่มีทั้งสามแบบนะครับ ก็ให้ดูว่ามันแตกต่างกันยังไงครับ ตามมาดูครับผม ครับ เครื่องวัดความเร็วกระสุนนะครับ เทคโนโลยีแรกนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่าเราเห็นแพร่หลายกันมากนะครับ ก็คืออย่างเช่นเจ้าตัวโปโคโนตัวนี้ครับผม ผมเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีการวัดแบบใช้การตัดแสงนะครับผม กล่าวคือก็คือมันจะมีเครื่องวัดความเร็วกระสุนมันจะมีเป็นเป็นตัวยาวนะครับ แล้วก็จะมีช่องสองช่องนะครับ เป็นช่องที่เป็นช่องเราเรียกช่องออปติกครับ มันจะส่งแสงมานะครับผม อ๋อไม่ใช่ มันไม่ส่งแสงมา มันรับแสงจากข้างนอกนะครับ โดยที่ชิลเนี่ยจริงๆมันก็คือเป็นตัวที่รวมแสงแล้วก็ฉายลงไปข้างล่างนะครับผม เมื่อเรามีวัตถุผ่านนะครับ มันก็จะตัดแสงที่จุดแรกนะครับ แล้วก็วิ่งผ่านไปตัดแสงที่จุดสองนะครับ ก็หลังจากนั้นก็จะคำนวณว่า ไอ้วัตถุที่ตัดแสงไว้เนี่ยนะครับ ด้วยระยะทางแค่นี้ความเร็วเท่าไหร่นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถวัดความเร็วกระสุนได้ครับ เทคโนโลยีนี้มีข้อดีครับ อย่างแรกก็คือ เราสามารถวัดความเร็วกระสุนได้ ค่อนข้างกว้างมากครับ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ที่เขาลงไว้นะครับ ตั้งแต่แบบ ยี่สิบ ฟุตต่อวินาทีเนี่ยไปถึง เก้าพัน ฟุตต่อวินาทีเลย ก็คือจะเร็วจะช้ายังไงก็ได้ อันที่สองก็คือ กระสุนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นโลหะ นะครับผม ยกง่ายๆ วัด กระสุนเพนบอลนะครับ วัดลูก บี บี เนี่ยสามารถวัดได้นะครับผม อันนี้สามารถวัดได้ครับ วัดได้ทั้ง ความเร็วกระสุนของปืนสั้นปืนยาวนะครับ ธนูอะไรก็ได้ครับ ที่เรายิงเข้าเป็นลอดช่องเนี่ยนะครับ วัดได้หมดเลยนะครับ แล้ว ข้อ อีกข้อเด่นอีกอย่างก็คือราคาค่อนข้างย่อมเยาครับ ถ้าในเทียบในเทคโนโลยีเนี่ยทั้งสามอันอันนี้ถูกสุดเพราะมันออกมาเริ่มแรกสุดเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่ สามสี่ อย่างครับ อย่างแรกก็คือว่า <laughs> เราจะต้องยิงเนี่ยผ่านช่องนะครับ ซึ่งโอกาสนะครับ อันนี้ไม่น้อยนะครับ เยอะมากว่าที่บางทีเราตั้งไม่ดี แล้วก็ยิงเข้าไปโดนตัวกล่องเครื่องวัดความเร็วกระสุนนะครับ ยิงไปโดนเสาหักเลยนะครับ มีสารพัดครับที่ขายมาเคยมีลูกค้ามาให้ดูครับ ยิงเข้าไปทะลุตรงนี้เลยนะครับผม มันอย่างแรกก็คือเวลาตั้งช่องเนี่ยต้องดูให้ดีนะครับ อันที่สองก็คือ ถ้าแสงเนี่ยอย่างมุดสภาพตอนนี้แสงที่มันมีอะไรมาบังเนี่ยมีมีเฉดมาบังเนี่ยบางทีการวัดมันไม่เสถียรครับ มัน จำเป็นจะต้องใช้อย่างตัวนี้มันเป็นชิลปกตินะครับเป็นเป็นแผ่นพลาสติกธรรมดา มันก็จะมีชุดเสริมมาก็คือเป็นตัวที่เป็นไฟ ถ้าเราใส่ตรงนี้มีเสียบปลั๊กนะมันก็จะเป็นไฟส่งแสง แอล อี ดี มานะครับ เพื่อให้ เราสามารถทำการวัดในที่ที่มีแสงน้อยหรือแสงไม่มั่นคงได้นะครับ อันที่สามก็คือ มันมีเอฟเฟกต์กับฝนครับ อันนี้เจอกับตัวเองเลยนะครับ ก็คืออะไรก็ตามถ้าเป็นหมอกเป็นควันเป็นฝนเนี่ยมาแล้วมันบังตรงตรง การรับแสงตรงนี้นะครับผมพอกระสุนมันผ่านมันอาจจะเกิดการผิดเพี้ยนได้ ล่าสุดไปผมไปวัดที่สนามยิงปืนที่สนามยิงปืนซีราไซเลนลพบุรีก็เจอเหตุการณ์นี้ครับ ว่าพอมีฝนมาปุ๊บเนี่ยเพี้ยนเลยนะครับผม อันสุดท้ายก็คือระยะที่ตั้งนะครับปืนเนี่ยเวลาเราตั้งปากลำกล้องเนี่ย เขากำหนดเลยว่าให้ห่างจากตรงชิวเริ่มต้นเนี่ยอย่างน้อยสิบฟุตหรือสามเมตรนะครับ ผมเข้าใจว่าสาเหตุเนี่ยหลักๆก็คือมาในเรื่องของควันนะเขม่าที่มันออกจากปากลำกล้องนะครับผมคือถ้าเกิดมันมีเขม่าก็จะเป็นควันมากวนมันกวนการการวัดมันก็คือเขาก็ต้องให้ตั้งห่างขึ้นมาครับมันเทคโนโลยีเนี้ยมันก็จะไม่ได้ความเร็วปากลำกล้องที่แท้จริงครับมันก็ห่างมาประมาณสิบฟุตสามเมตร ก็ บางคนที่ซีเรียสเขาบอกมันไม่ accurate นะครับแต่ผมว่าจริงๆที่ใช้มาก็ถือว่ารับได้นะครับผม ก็นี่นะครับเทคโนโลยีการใช้แสงวัดนะครับผม เทคโนโลยีที่สองนะครับผมไม่มีของเล่นให้ดูนะครับอันนี้ก็ขอพูดปากเปล่าเดี๋ยวเอาภาพเสริมแล้วกันนะครับเทคโนโลยีนี้ชื่อว่า Magneto Speed ครับผมลอง search ใน Google ดูเลยครับก็คือเขายังเป็นเป็นเป็นลิขสิทธิ์เขาอยู่นะครับ หลักการก็คือทำการวัดสนามแม่เหล็กนะครับก็คือทำการวัดลูกที่เชื่อมจากปลายปากลำกล้องเลยนะครับมันตัว Magneto Speed เนี่ยมันก็คือมันก็จะเอาตัวเครื่องมือเนี่ยไปรัดกับตัวปลายลำกล้องนะครับแล้วก็จะมีแกนที่ยื่นมาครับเวลายิงกระสุนเนี่ยกระสุนก็จะวิ่งผ่านไอ้แกนนี้ที่เป็นตัววัดความเร็วนะครับผม ก็จะทำให้เราได้ค่าความเร็ว ปากลำกล้องที่แท้จริงนะครับที่เขาเคลมสุดเนี่ย Magneto Speed เขาบอกว่าของเขาเนี่ยเป็นความเร็วปากลำกล้องที่แท้จริงเลยเพราะว่าลูกหลุดจากลำกล้องปุ๊บเขาก็วัดเลยนะครับ ก็สนนราคาผมก็ถือว่าเป็นปานกลางนะครับผมเป็นรุ่นปานกลางนะครับ ข้อดีก็คือมันวัดความเร็วได้ปากลำกล้องจริงๆนะครับผมนะครับก็อีกอย่างก็คือมันไม่มีผลครับไม่ว่าจะมีแสงน้อยวัดที่ในร่มอะไรเงี้ยนะครับมันไม่มีผลทั้งสิ้นนะครับเพราะว่ามันวัดสนามแม่เหล็กนะครับคือมันมีส่งสนามแม่เหล็กแล้วก็วัดกระสุนที่เป็นโลหะเนี่ยครับผ่านตัวสนามแม่เหล็กเนี่ยแล้วก็เพื่อคำนวณความเร็วครับ แต่นั่นแหละครับมันก็แลกมาด้วยข้อเสียอยู่ สองสาม อย่าง อย่างแรกก็คือมันไม่สามารถวัดความเร็วกระสุนปืนสั้นได้เพราะว่าตัวเนี้ยมันมันยึดกับ ปากลำกล้องปืนสั้นได้ยากมากนะครับมันจะต้องเอาไปรัดนะครับซึ่งถ้า ผมไม่แน่ใจว่าปืนปืนลูกโม่ลำกล้องยาวๆอาจจะพอทำได้นะครับแต่ว่าปืนกึ่งอัตโนมัตินี่ทำไม่ได้เลยนะครับผม นะครับนี่คืออันที่หนึ่งอันที่สองก็คือไม่สามารถวัด กระสุนที่เป็น วัดกระสุนที่เป็นโลหะได้อย่างเดียวครับผมมันกระสุนพวกเพนบอลอะไรเงี้ยครับ บี บี เนี่ยวัดไม่ได้เนื่องจากมันไม่ใช่โลหะครับมันมันก็ไม่มีผลกับ สนามแม่เหล็กนะครับมันก็ทำให้การวัดไม่ได้นะครับผม อันที่สามก็คือ เวลาเราวัดเนี่ย เราจำเป็นจะต้องยึดนะครับตัว Magneto Speed เนี่ยเข้ากับตัวปลายลำกล้องของปืนยาวนะครับ หลายคนที่เป็นนักยิงปืนจะทราบดีว่าพอเราเอาอะไรเนี่ยไปยึดกับลำปลายลำกล้องนะครับมันจะส่งผลกับความแม่นยำนะ ใช่ครับตอนที่เราวัดเนี่ยมันอาจจะเราไม่ได้แคร์เรื่องความแม่นยำหรอกแต่ว่าสมมติบางคนเนี่ยอยากจะเอาง่ายๆผมอยากจะตั้งศูนย์ไปด้วยแล้ววัดความเร็วไปด้วยเนี่ยนะครับพอเราเอาอะไรมารัดเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ศูนย์เราเพี้ยนได้ตั้งไปเพราะว่าลำกล้องมัน vibrate เนี่ยมันไม่คงที่มันเนื่องจากมันมีไอ้ตัวนี้มารัดอยู่นะครับผม ก็ทาง Magneto Speed เขาก็แก้ไขครับ ก็จะมี option ที่มาต่อก็จะเป็นขา clamp ที่ต่อกับตัวตัวแชสซีของปืนเนี่ยนะครับ ก็เป็นถ้ามีแชสซีปืนมีราง Arca Swiss ก็สามารถต่อได้ แต่นั่นนะครับสนนราคาก็จะเพิ่มขึ้นไป แล้วก็มันก็จะดูเกะกะเล็กน้อย แล้วการสุดท้ายก็คือมันวัดได้ทีละกระบอกครับ ก็คือผมยึดปืนยาวกระบอกนี้นะก็วัดกระบอกนี้ได้ ถ้าผมจะไปวัดอีกอันนึงนะครับ กระบอกก็ต้องผมก็ต้องถอดตัวนี้ไปติดอีกกระบอกหนึ่ง ในขณะที่เจ้าถ้าเป็นเครื่องวัดความเร็วกระสุนแบบใช้แสงผ่านเนี่ยครับ ก็คือเราตั้งไว้ที่โต๊ะครับ อยากจะเอาปืนตัวไหนมาทดสอบ แล้วก็เปลี่ยนปืนเอาตัวนี้มาทดสอบ จะสลับเป็นปืนสั้นก็ทดสอบได้เลยนะครับผม ก็อันนี้เป็นเทคโนโลยีที่สองนะครับผมคือ Magneto Speed ครับ เทคโนโลยีที่สามนะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่มาใหม่ล่าสุดนะครับ ก็คือใช้เรดาร์ครับผม ผมว่าตัวนี้พี่ๆน้องๆ ถ้าเป็นนักยิงปืนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะสีมันเทาๆ แต่ถ้าเกิดลองไปดูคลิปต่างประเทศนะครับ แล้วก็มันจะมีเครื่องวัดความเร็วกระสุนที่เป็นสีส้มๆนะครับ ยี่ห้อ Lab Radar ผมว่าทุกคนอ๋อเลยครับ รู้จักกันดีครับ Lab Radar เป็นต้นตำรับของเทคโนโลยีการใช้คลื่นนะครับ ย่านไมโครเวฟนะครับ แล้วก็วัดความเร็วกระสุนด้วยหลักการที่เรียกว่า Doppler Effect พูดง่ายๆก็มันก็คือเราตั้งตัวนี้นะครับ ไว้ข้างเราหันหันหันตัวนี้ไปในทิศเดียวกับแนวปืนนะครับผมหันไปที่เป้าหมายนะครับ แล้วพอเรายิงกระสุนไปปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันจะปล่อยเรดาร์มาเป็นคลื่นเรดาร์มานะครับ ก็มันก็จะวัดพอมันกระทบกับกระสุนที่วิ่งครับ ก็มันก็วัดปุ๊บจุดหนึ่งจุดที่สองก็สามารถวัดได้ครับ มันหลักการของเป็น Doppler Effect เนี่ยครับเรดาร์หรือว่าอย่างตัวนี้ก็คือเป็นของยี่ห้อ เอฟ เอ็กซ์ นะครับ ชื่อรุ่น True Ballistic Chronograph นะครับ ซึ่งเป็นผมต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เขาหาปรับปรุงข้อเสียจาก Lab Radar ครับ มีหลาย ๆ อย่างที่มันเพิ่มเติมมานะครับผม ก็ตัวเนี้ยมันก็ทำการวัดก็คือได้จากความเร็วที่ปากลำกล้องเลยนะครับ กระสุนออกไปปุ๊บมันก็วัดนะครับ แล้วที่สำคัญคือมันวัดได้หลายช่วงมากครับ อย่างเจ้าตัว True Ballistic เนี่ยมันเคลมได้เลยว่ามันวัดความเร็วกระสุนเนี่ยได้จนไปถึงที่ระยะ สามร้อย เมตรเลยครับ ไกลสุดครับ ข้อดีคืออะไรครับ เราทราบดีเราวัดความเร็วกระสุนเนี่ยนะครับ ที่ปากลำกล้องเนี่ยเรารู้ความเร็วจุดเริ่มต้นนะครับ แต่เราไม่รู้ว่าความเร็วที่ต่างๆเนี่ยระยะ ห้าสิบ เมตรเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อย เมตรเป็นเท่าไหร่ สองร้อย เมตรเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราวัดตรงนี้ได้เนี่ยเราก็สามารถจะคำนวณย้อนกลับนะครับ เพื่อจะทราบค่า bullet coefficient ครับผม bullet coefficient คืออะไร bullet coefficient ก็พูดง่ายๆก็คือสัมประสิทธิ์ ผมพูดง่ายๆภาษาภาษาชาวบ้านคือ ประสิทธิภาพของหัวกระสุนนะครับในการวิ่งฝ่าอากาศครับว่าดีไม่ดีแค่ไหนนะครับผม ถ้าอย่างเช่นมุดถ้าผมเอานึกง่ายๆเหมือนผมขับรถตู้เนี่ยนะครับรถตู้เนี่ยผมเริ่มหยุด ใส่เกียร์ว่างที่ความเร็วร้อยนะครับรถตู้มันก็จะ ความเร็วมันก็จะเรียกว่าจะตกอย่างรวดเร็วใช่ไหมครับพอวิ่งไปเนี่ยวิ่งไปสักแค่ร้อยเมตรก็ความเร็วก็จะตกลงตกลงในขณะที่ถ้าผมขับรถหรูอย่าง รถ เอ่อ ซูเปอร์คาร์อย่างเฟอร์รารี่ครับซึ่งเขาออกแบบให้มันลู่ลมมากเนี่ยผมดับเครื่องที่ความเร็วหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ผ่านไปร้อยเมตรเนี่ยความเร็วมันตกน้อยลงมากครับ มันตรงนี้ตัว Bullet Coefficient เนี่ยมันจะช่วยในการคำนวณนะครับเป็นปัจจัยสำคัญในการคำนวณระยะก็เรียก ballistic curve ของกระสุนแต่ละแบบได้อย่างดีครับผมนะครับ ซึ่ง เทคโนโลยีของ Doppler Effect เนี่ยครับเป็นเทคโนโลยีเดียวที่วัดความเร็วกระสุนได้หลายที่นะครับผมมันก็เลยมีจุดเด่นมากกว่าชาวบ้านตรงนี้ครับผม แล้วข้อดีคือ นึกถึงนะครับถ้าผม ไม่เกี่ยงนะครับผมยิงปืนอยู่ข้างนี้ครูพระรามยิงข้างนี้นะครับผมตั้งเจ้า Doppler Effect อยู่ข้างตรงกลางนะครับผมวัดได้สองอันเลยนะครับวัดซ้ายครูพระรามยิงทีผมยิงทีเนี่ยวัดได้เลยแต่ว่าแยกกันนะครับว่า ว่า <laughs> ปืนกระบอกไหนยิงนะครับเพราะว่าค่ามันก็จะลงไปปนอย่างนี้หมดเลยนะครับผม ก็อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีแบบที่สามครับผม เดี๋ยว เรา มาเจาะลึกไอ้เทคโนโลยีอันที่สามกันดูนะครับว่ามันมีความ เด่นและก็แตกต่างยังไงบ้างครับผมตามมาดูครับ ครับคราวนี้เราก็จะมาทำการเปรียบเทียบความเร็วของเครื่องวัดความเร็วกระสุนสองแบบนะครับอันนึงก็เป็นของยี่ห้อ Prochrono นะครับ ยี่ห้อรุ่น ดี แอล เอ็กซ์ นะครับซึ่งผมก็เชื่อมกับแอป Digital Link ในมือถือผมเนี่ยนะครับ ก็อันนั้นเป็นเทคโนโลยีเดิมนะครับคือใช้วัด อย่างที่อธิบายคือใช้วัดผ่านกระสุนผ่านตัวช่องแสงนะครับผมแล้วก็บันทึกความเร็วอีกอันก็จะเป็นเทคโนโลยีของเป็นเรดาร์นะครับเป็น Doppler Effect ก็คือเจ้า เอฟ เอ็กซ์ True Ballistic นะครับตัวนี้กฎเกณฑ์ง่ายๆก็คือเขาบอกว่าให้ตั้งนะครับก็ห่างเนี่ยห่างจากลำกล้องเนี่ยระหว่างไม่เกินยี่สิบเซนนะครับผม ก็ถ้ามี muzzle brake เนี่ยก็คือพยายามหลบเข้ามาอย่าให้ muzzle brake มันสาดเข้าหาเท่านั้นเองนะครับจะตั้งข้างหน้าก็ได้ผมเคยเห็นคนก็ตั้งข้างหน้าก็ได้แต่ว่าวันนี้โต๊ะเราไม่ยื่นเราก็ตั้งไว้ด้านหลังนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวัดความเร็วเปรียบเทียบกันดูว่าเป็นยังไงครับ จุดเด่นตัวนี้ก็จะเห็นเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันจะวัดความเร็วนะนอกจากความเร็วปากลำกล้องแล้วเนี่ยก็ยังเป็นความเร็วที่ระยะต่างๆโดยอันนี้เราตั้งไว้ที่จริงๆมันคือยี่สิบห้าหลาห้าสิบหลาเจ็ดสิบห้าหลาแล้วก็ร้อยหลาแต่พอเราเซตเป็นเมตรก็ค่ามันดูแปลกๆนิดนึงนะครับผม ครับเดี๋ยวครูพระรามจะทำการยิงใช้วันนี้ใช้กระสุนของไทยอาร์มนะครับผมลูกสามศูนย์แปดวินเชสเตอร์ เอ่ น้ำหนักหัวนี่หนึ่งร้อยหกสิบแปดเกรนครับเดี๋ยวดูครับว่าความเร็วจาก ปืนเรมิงตัน ห้า อาร์
อ่า
ห้า อาร์ ลำกล้อง ยี่สิบ นิ้วเนี่ยความเร็วเริ่มต้นจะเท่าไหร่ครับ ตามกันดูครับ
ครับ
สองสี่แปดเก้า ก็ทำการวัดครับไป ยิงไปครูพระรามยิงไปสามนัดนะครับผมปรากฏว่าเมื่อกี้มี ความผิดพลาดเล็กน้อยก็คือเราตั้งตัวนี้ตัวนี้มันจะมีเขาเรียกมันมี auto auto turn off นะครับ
อ๋อ
คราวนี้ เราไม่ได้ไปกดมันก่อนนะไม่ได้ activate มันคราวนี้พอปล่อยเวลาไปถึงนั่นนะก่อนครูพระรามยิงมันนันดับพอดีครับก็เลยนัดแรกไม่ได้นั่นไปครับแต่ยิงนัดที่สองที่สามที่บันทึกเนี่ยครับ ก็ถือว่าค่าความเร็วใกล้เคียงกันมากเลยอย่างเช่นนัดสุดท้ายเนี่ย ที่ครูพระรามยิงเนี่ย อันนั้นบอกว่าได้ความเร็วคือ สองพันห้าร้อยสิบสอง ฟุตต่อวินาทีตัวนี้เนี่ยขึ้นมา สองพันห้าร้อยสิบ ต่อวินาทีนะครับผม แล้วแต่ว่าจะให้ดูความเจ๋งสองอย่างครับอย่างแรกก็คือมันจะบอกเลยว่าความเร็วเนี่ยที่ ยี่สิบสาม เมตรนะครับ เหลือความเร็วตกไปเหลือ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เมตรนะครับ ไล่ไป สี่สิบหก เมตร หกสิบเก้า เมตร เก้าสิบเอ็ด เมตรเนี่ยที่ เก้าสิบเอ็ด เมตรนี่คือความเร็วเหลือ สองพันสามร้อยสามสิบห้า
อืม
ฟุตต่อวินาที
ตกไปเกือบสองร้อย
นะครับผม ต่อตกไปเกือบสองร้อยนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ย ที่มันเจ๋งก็คือมันก็จะมีสรุปที่เรายิงก่อนก่อนหน้าไปนะครับว่าค่าเป็นเท่าไหร่ครับนัดที่นัดก่อนหน้านะครับ แล้วก็มันก็จะมีการเก็บ สถิติให้ครับอย่างอันนี้ก็คือมันจะบอกเลยว่ายิงไปสองนัดนะครับความเร็วต่ำสุดคือ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ เฉลี่ยเนี่ยได้ สองพันห้าร้อย ความเร็ว สองพันห้าร้อย ฟุตต่อวินาที แล้วที่เด็ดก็คือมันบอกมันคำนวณให้เสร็จสรรพเลยก็คือค่า bullet coefficient เราผมเรียกว่าเป็น จี เจ็ด เนี่ยมันก็บอกเลยว่า จี เจ็ด เนี่ยได้ค่าที่ จุดสองห้า นะครับผม แล้วก็ บอกความเร็วเลยว่าถ้าเกิด subsonic เนี่ยก็คือความเร็วที่ไปถึงกระทบที่เป้าเนี่ยที่จะต่ำกว่าเสียงเนี่ยอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบหก เมตรนะครับผม ก็แปลว่าถ้าสมมติครูพระรามจะปืนนี้ไปแข่งนะครับใช้กระสุนตัวนี้ ถ้าแข่งนะ เป้าเนี่ยเกินแปดร้อยห้าสิบเมตรอะ เริ่มเริ่มเริ่มเสียเปรียบแล้วก็คือเพราะว่ากระสุนเพราะมันอ่ามันลดลงมันผ่านช่วงที่เรียกว่า
ความเร็วลดลง
transonic ใช่ไหมครับ เราทราบดีเวลากระสุนมันผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านจากความเร็วเหนือเสียงไปไปต่ำกว่าเสียงมันจะเกิดการสั่น มันลูกมันก็จะฉลับไปฉลับมาจะไม่ได้ค่าไม่ได้ไม่ได้เป้าหมายที่ที่ดีนะครับก็
ก็ก็แจ้งค่า บี ซี มาด้วยถ้าเกิดว่า เรากระสุนเราไม่ทราบค่า บีซี
ใช่ใช่ใช่อย่างงี้มุติเราไม่ค่า
อะไรพวกนี้ เราก็
บีซีแล้วก็เอามาเนี่ยไปป้อนในค่าแอปใช่ไหมครับก็คำนวณเลยว่าถ้าจะยิงระยะ
เราก็เอาตัวนี้เป็น ใช่
สี่ร้อยเนี่ยต้องเผื่อกล้องไปเท่าไหร่ ยิง หกร้อย เผื่อกล้องเท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยวเราเอาเก็บค่านี้ไปแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปยิงที่ หกร้อย เอาค่ามันไปใช้ดูนะครับผม ครับก็เป็นไงครับ เจ๋งไหมครับ เจ้า Doppler Effect มันสนนราคาสูงหน่อยแต่ก็ ก็รับรองไม่ยิงไม่ยิงโดน <laughs> ไม่ยิงโดนตัวกล้องวัดระยะ แต่อันนี้ระวังดีๆครับ อย่าไปตั้งใกล้ muzzle brake ครับไม่งั้นมันแรงถีบ muzzle brake มันจะทำให้ตัวนี้กระเด็นมา แต่ผมดูมันก็มั่นคงนะครับมีคือวางเนี่ย
ครับ
ไม่มีสั่นไม่มีอะไรนะครับ
ใช่ใช่ทีแรกก็นึกว่ากลัวอยู่ว่ามันจะปลิว
วางระยะนี้ ใช่ไม่มีไม่มีสั่นปลิวเลยนะครับ ครับ ก็นี่แหละครับ ความเจ๋งของเจ้า True Ballistic ครับ ครับ ก็ขออนุญาตมาสรุปนะครับ ในเรื่องเจ้า FX True Ballistic นะครับ รอบหนึ่งครับ พอดีวันนั้นเนี่ยเล่นที่สนามเพลินไปหน่อยครับ ไม่ได้ถ่ายสรุปอย่างดีนะครับ ก็ อยากจะให้ดูข้อจุดเด่นออกมานะครับ แล้วก็ข้อที่เราควรระวังในการใช้ True Ballistic นะครับ ผมว่าจุดเด่นอันแรกของ True Ballistic เนี่ย ทำมาเนี่ยพูดง่ายก็คือเขา แก้ไขปัญหาทุกอย่างที่มันเจอใน Lab Radar นะครับผมไปผมว่าลองไปดูคลิปต่างประเทศที่เขาทำก็ได้ คือ Lab Radar เนี่ย ปัญหาก็คือข้อหนึ่งเนี่ยเครื่องมันจะค่อนข้างใหญ่กว่านะครับ แล้วก็คือต้องใช้ขาตั้งกล้องเพิ่มนะครับ แต่ว่าตัว True Ballistic เนี่ยเขาก็ออกแบบเลยก็คือมีกล่องมาเรียบร้อยนะครับ เราเปิดมานะครับ เปิดมาเนี่ย นะครับเอากล่องว่าข้างในเนี่ยมันจะมี ฝาปิดเนี่ยนะครับ จริงๆเดินทางแบบนี้ก็ได้เป็นฝาปิดเรียบร้อย ถ้าเราใช้งานเนี่ยเราเอาฝามาเนี่ยมาเป็นฐานนะครับ มันก็คือเราไม่ต้องซื้อ ตัว ตัวนี้มันมันจะมีน็อตยึดนะครับผม เนี่ยครับเราเอา เอาฝามานะครับ มาขันนะมันจะมีที่ยึดเรียบร้อยเลยขันมาเสร็จก็กลายเป็นฝาสำหรับวางเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เราก็หันหน้าข้างนี้ไปยังเป้าหมายนะครับผม แล้วก็ในในวันที่ไปทดสอบอะ่ะ มันมีเราไม่ได้ถ่ายคลิปหลายอันก็คือ เราทดสอบยิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไรเฟิลชนวนกลางนะครับ เป็นลูกกรดนะครับ เป็นปืนสั้นนะครับ หรือปืนประเภทพวก พี ซี ซี ครับปืนปืนปืนสั้นที่มีพันท้ายข้างหลังนะครับ ก็ทดสอบนะครับ ก็วัดได้ตลอดเลยครับครับ แต่มีข้อที่ผมพลาดไปนิดนึงนะครับ มันจะมีบางครั้งผมลองวัดแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย จริงๆไม่ใช่ปัญหาของเจ้าตัว True Ballistic นะครับ ผมพบแล้วว่าปัญหาคือ ผมไม่ได้หันนะครับทิศของตัว True Ballistic เนี่ย ไปที่เป้าที่เขายิงนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ คือผมนึกว่าไปเขายืนข้างๆยิงเนี่ยผมไปหันเนี่ยนะครับ แต่ว่ามันมุมมันไม่ได้หาที่เป้าเนี่ย ปรากฏว่าเอาไปใกล้ยังไงก็ตามเนี่ยมันไม่บันทึกเพราะว่ามุมของ Doppler Effect Radar มันหันเนี่ยมันคนละทิศกับที่เป้าครับ วันนี้สำคัญครับ เวลาเราตั้งเนี่ยเราต้องดูว่าทิศที่หันเนี่ยเราตรงนี้เล็งนะให้เห็นเป้าเนี่ย เป็นทิศที่หันไปที่เป้าจริงๆนะครับ แล้ววางเจ้าตัว True Ballistic เนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องห่าง ไม่จำเป็นจะต้องชิดกับปืนก็ได้ห่างประมาณไม่เกิน ยี่สิบ เซนนะครับผม แล้วก็ให้มันอยู่ช่วงตรงกลางเนี่ย วัดได้ตลอดแน่นอนครับ ปืนสั้นเนี่ยหรือว่าเป็นพวก พี ซี ซี เนี่ยผมใช้วิธีถือเอาด้วยซ้ำนะครับ ไปถือใกล้ๆครับเขายืนยิงเนี่ยผมไปถือเงี้ย ห่างเนี่ยก็วัดได้ครับ เยื้องไปข้างหลังก็วัดได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับผม นะครับ คราวนี้ที่มาบอกว่า ตัวเนี้ยมันแก้ไขปัญหาของ Lab Radar มันมีอะไรบ้างนะครับ อันแรกก็คือ มันมี มีฝานะครับ ซึ่งเป็นเคสมันเนี่ยก็เอามาทำเป็นฐานตั้งเรียบร้อยเลยง่าย อันที่สองเนี่ย Lab Radar เนี่ย มันจะใช้ฐานเป็นฐาน เอ เอ นะครับผม รู้สึกทำไม่ผิดหกก้อนมั้งนะครับทำให้ตัวมันเลยใหญ่ครับ แล้วเขาบอกมันกินถ่านมากเลยนะครับ แต่ True Ballistic เนี่ยมันมีถ่านเป็นถ่านชาร์จในตัวเสร็จสรรพนะครับ ซึ่งวันที่ทดสอบเนี่ยเราก็ชาร์จเต็มไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาไปยิงเนี่ยใช้งานทั้งวันเนี่ยนะครับ ยิงตั้งแต่เช้ายันเย็นเนี่ย แบตเตอรี่ยังเหลืออยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ มันการใช้งานหนึ่งวันเนี่ยผมว่าแบตก็เพียงพอนะครับ แต่ในขณะที่ถ้า Lab Radar เนี่ยก็คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไปดูเขาเขาก็ต้องเอา power bank มาต่อแทน เพราะว่าตัวแบต เอ เอ มันกินถ่านเยอะมาก เขาก็เอา power bank มาเสียบมันก็จะต้องมีสาย power bank เกะกะครับ ก็ อันที่สามก็คือ ผมว่าตำแหน่งในการเล็งเนี่ยมันจะดูยาก อันนี้มันมีรูให้เรียบร้อยเลย Lab Radar มันจะเป็น mark ข้างบนนิดเดียวนะครับผม ก็อาจจะเล็งยากกว่านิดนึงนะครับผม แล้ว สนนราคาผมว่า ถ้ามาถึงบ้านเราเนี่ยผมว่า ราคาไม่ไม่แตกต่างครับ คือถ้าไปขายในอเมริกาเนี่ย Lab Radar ราคาก็จะอาจจะต่ำกว่าเจ้า True Ballistic อยู่หน่อยนึงนะครับ แต่ว่าถ้ามาเมืองไทยเนี่ยผมว่าราคาขายก็อาจจะไม่หนีกันเท่าไหร่ แต่ที่สำคัญครับก็คือ Lab Radar เนี่ยเขาไม่ยอมขายที่เมืองไทยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้นั่นนะครับ ผมเคยอยากจะสั่งมาเล่นเองนะครับ เขาก็ไม่ได้ส่งเขาบอกว่าเพราะเนื่องจากเมืองไทยไม่มีศูนย์ service นะครับ ก็เขาก็เลยไม่อยากจะขายที่นี่กลัวมีปัญหานะ แต่ True Ballistic เราดูแลให้ได้ครับผม ก็นี่แหละครับ ผมว่า ถ้าอยากได้เครื่องวัดความเร็วกระสุนนะครับ วัดได้หมดเลย ปืนสั้นปืนยาวนะครับ ลูกกรดนะครับ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์อะไรอื่นเพิ่มเลยนะครับ แล้วก็ สามารถวัดความเร็วกระสุนได้ในหลายระยะนะครับ แล้วก็สามารถคำนวณค่า ballistic coefficient ได้ให้ท่านเสร็จสรรพเลยนะครับ ก็ ต้องเจ้า FX True Ballistic นะครับ ถ้าสนใจนะครับ ลองเข้ามาชมกันสิครับ แม้ว่าราคาจะแพงกว่าเทคโนโลยีดั้งเดิมอยู่นะครับ แต่ว่ามั่นใจเลยว่า ไม่ยิงโดน เครื่องวัดความเร็วกระสุนอย่างแน่นอนครับผม นั่นด้วยครับ ขอบคุณครับ